สวัสดีค่ะเด็กๆ ชั้นประถมมาศึกษาปีที่สองทุกคนเลย วันนี้คุณครูจะมาสอนภาษาไทยนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง อักษรไทยไขขาน เป็นไงกันบ้างคะอ่ะเมื่อวานได้เรียนเกี่ยวกับพยัญชนะทำการบ้านเสร็จหรือยัง หากทำเสร็จแล้ว วันนี้เราก็มาเรียนเรื่องสระเดี่ยวได้เลยค่ะ สระเดี่ยวคืออะไร ก็คือสระแท้ ที่เกิดจากฐานเสียงเพียงฐานเดียว มีทั้งหมด สิบแปด เสียงนะคะ โดยแบ่งออกเป็น เก้า เสียงและเสียงยาว เก้า เสียง เสียงสั้นอีก เก้า เสียงนะคะ รวมกันเป็น สิบแปด เสียง จากเสียงสั้นเสียงยาว เราจะท่องไปพร้อมกันนะคะ อะ อา สั้นไหมคะ เสียงอะ อา อา ลากเสียงยาวนะคะ อี อี อือ อือ อู อู เอ เอ ท่องไปพร้อมกันกับคุณครูนะคะ แอ แอ โอ โอ อ อ เอ เออ สระเสียงเดี่ยวมีทั้งหมดกี่ตัวคะ สิบแปดตัวค่ะ ลุสั้น สรุปคือสั้นเป็น เก้า ตัว ยาวเป็น เก้า ตัว นะคะ เมื่อเด็กๆได้เรียนสระ เดี่ยวกันเสร็จแล้วนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆได้ดูคลิปวิดีโอเกี่ยวกับคำที่เป็นสระเดี่ยวนะคะ เรามาเริ่มชมวิดีโอกันได้เลยค่ะ
เรามาเรียนรู้สระภาษาไทยกันนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ สระอะ ตัวอย่างเช่น กะละมัง กออะกะ ลออะละ กะละมัง สระอา ตัวอย่างเช่น อีกา กออากา สระอิ ตัวอย่างเช่น กะปิ ปออิปิ กะปิ สระอี ตัวอย่างเช่น ยาสีฟัน สออีสี ยาสีฟัน สระอึ ตัวอย่างเช่น หัวเราะหึหึ หออึหึ สระอือ ตัวอย่างเช่น กำมือ มออือมือ กำมือ สระอุ ตัวอย่างเช่น กินจุ จออุจุ กินจุ สระอู ตัวอย่างเช่น งู งออูงู สระเอะ ตัวอย่างเช่น เตะตะกร้อ ตอเอะเตะ เตะตะกร้อ สระเอ ตัวอย่างเช่น เกเร กอเอเก ลอเอเล เกเล สระแอะ ตัวอย่างเช่น แพะ พอแอะแพะ สระแอ ตัวอย่างเช่น แจกัน จอแอแจ แจกัน สระโอ ตัวอย่างเช่น โละทิ้ง ลอโอโละ โละทิ้ง สระโอ ตัวอย่างเช่น โค คอโอโค สระอ ตัวอย่างเช่น เคาะประตู คออเคาะ เคาะประตู สระอ ตัวอย่างเช่น คอ คออคอ สระเอะ ตัวอย่างเช่น เลอะเทอะ ลอเอะเลอะ ทอเอะเทอะ เลอะเทอะ สระเออ ตัวอย่างเช่น เธอกับฉัน ทอเออเธอ
ต่อมาเป็นแบบฝึกหัดนะคะ ให้เด็กๆผสมรูปภาพกับสระแล้วเขียนเป็นคำให้ถูกต้องนะคะ ใครมีเครื่องปริ้นให้เด็กๆปริ้นออกมาเขียน แล้วก็ระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ หากใครไม่มีเครื่องปริ้นให้เด็กๆเขียนลงในสมุดหรือกระดาษรายงานก็ได้นะคะ โดยไม่ต้องวาดรูปก็ได้ค่ะ ให้เขียนคำตอบลงไปเลยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ